สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การติวโค้งสุดท้ายสำหรับการสอบปลายภาควิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องสุดท้ายของเนื้อหาที่จะสอบก็คือเรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามและรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เอาละสวัสดีนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดกัน สำหรับการสอบปลายภาคครั้งนี้นั่นเองนะ ก็คือเรื่องของกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนะครับ เป็นวรรณคดีหนึ่งเรื่องที่เราได้เรียนรู้กันนะก่อนที่จะสอบปลายภาคเรียนนั่นเอง วรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยมีคุณค่าในหลากหลายด้านด้วยกันนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยนะสะท้อนภาพต่างๆในสมัยกรุงศรีอยุธยาเกิดขึ้น เพราะเรื่องนี้นะผู้แต่งก็คือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์หรือว่าเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองนะซึ่งเป็นกวีคนสำคัญนะในสมัยกรุงศรีอยุธยานะทีนี้ประเด็นประเด็นท้าทายนะของกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงเนี่ยคืออะไร ข้อหนึ่งนะตอบคำถามได้ไหมว่าธารทองแดงคือชื่อของอะไรนะครับอ่ะข้อสองกาพย์ห่อโคลงมีลักษณะเป็นอย่างไร และข้อสามการเดินทางทางบกและทางน้ำนะในขบวนเสด็จเนี่ยเราเรียกเป็นภาษาทางการว่าอะไรนะส่วนข้อสี่ เราพบสัทพจน์ในกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงหรือไม่และพบในบทไหนนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะธารทองแดงเนี่ยคือชื่อของชื่อของอะไรนะไปดูทีละข้อข้อหนึ่งธารทองแดงคือชื่อของ ลำธารฮะชื่อของลำธาร ลำธารฮะหรือธารน้ำ นะแห่งหนึ่ง แห่งหนึ่งนะครับธารน้ำแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในจังหวัดอะไรอยู่ระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่ระหว่างทาง เพื่ออ่ะอยู่ระหว่างทางไป พระพุทธบาทนะครับอยู่ระหว่างทางไปพระพุทธบาท จังหวัด จังหวัดสระบุรีนะจังหวัดสระบุรี ทีนี้เกิดอะไรขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยคือต้องย้อนกลับไปก่อนว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับจะมีพิธีหรือประเพณีธรรมเนียมนิยมอย่างหนึ่งคือกษัตริย์เนี่ยจะต้องไปนมัสการนะฮะพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีนะทีนี้ระหว่างทางที่เดินทางไปเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ว่ามันพบหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่มากมายเลยนะทางข้างทางไม่ว่าจะเป็น ธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นนะฝูงสัตว์ต่างๆนะครับหรือแม้แต่ฝูงปลาฝูงนกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจระหว่างทางบางครั้งเนี่ยการเดินทางมันค่อนข้างว่างเนาะก็เลยเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยก็เลยพระอ่าพระนิพนธ์ขึ้นมานะเป็นเรื่องราวของกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงที่อธิบายถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่หลงเหลือให้เห็นในปัจจุบันแล้วถ้าเราเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีถูกไหมทีนี้เรามาดูกันซิว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะข้อแรกคือเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยนะมีพระปรีชามากในเรื่องของการแต่งคำประพันธ์เนาะคำประพันธ์ในเรื่องนี้เป็นคำประพันธ์ที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะเพราะเป็นการ mix and match นะฮะหรือว่าการรวมคำประพันธ์สองชนิดเข้าด้วยกันก็คือกาพย์ห่อโคลงทีนี้หลายคนก็จะถามว่ากาพย์ห่อโคลงเนี่ยโคลงเริ่มก่อนหรือกาพย์เริ่มก่อนนะกาพย์ห่อโคลงดังนั้นกาพย์ต้องอยู่เปลือกนอกนะกาพย์เริ่มก่อนนะแล้วค่อยมาห่อกับ ห่อกับอะไรห่อกับโคลงนั่นเองนะอ่ะทีนี้เราเข้าใจแล้วนะว่ากาพย์เป็นอย่างไรอ่ะขึ้นต้นด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ด หนึ่งบทแบบนี้นะครับก็จะต่อด้วยโคลงสี่สุภาพอีกหนึ่งบทนั่นเองซึ่งนะเป็นคำประพันธ์ที่เชื่อมโยงกันและมีความหมายที่ใกล้เคียงกันเช่นบทข้างบนพูดถึงกระจงกระจงคือตัวอะไรนะ บทข้างล่างที่เป็นโคลงสี่สุภาพก็ต้องพูดถึงกระจงด้วยนั่นเองเนาะดังนั้นในเรื่องของโคลงสี่สุภาพเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของตำแหน่งคำเอกและคำโทถูกไหมเอกมีเท่าไหร่เอกมีเจ็ดนะเอกมีเจ็ด เอกมีเจ็ดนะฮะอ่ะเจ็ดตรงนี้ส่วนโทมีสี่นะครับโทสี่นะ อ่า ตรงนี้คือลักษณะของคำเอกและคำโทใน โคลงสี่สุภาพนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือลักษณะตามนี้เนาะนี่ก็คือที่เกิดขึ้นนะอ่ะทีนี้บทที่น่าสนใจนะในส่วนนี้อาจจะไม่ได้ออกข้อสอบที่เป็นความจำเยอะขนาดนั้นนะแต่ไปดูบทนี้กันบทนี้บอกว่าดูหนูสู่รูงูงูสุดสู้หนูสู้งูหนูงูสู้ดูอยู่รูปงูทู่หนูงูทูอ่ะตรงนี้คือ คำประพันธ์ประเภทไหน อ่าเราซิเราซิทุกคนเห็นหรือยังตรงนี้คือคำประพันธ์ประเภทกาบอะไรครับกาบ ยานี สิบเอ็ดเนาะส่วนข้างล่างนะครับ เป็นอะไรดูงูขู่ฝูดฟู่พลูพลูหนูสู่รูงูงูสุดสู้ งูสู้หนูหนูสู้งูอยู่หนูรู้งูงูรู้รูปทู่มูทูตรงนี้คือโคลง โคลงอะไรครับโคลงสี่สุภาพนั่นเองนะโคลงสี่สุภาพซึ่งลักษณะของตรงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะเกิดสัมผัสอะไรที่โดดเด่นที่สุดนะไฮไลท์คือสัมผัสอะไรโดดเด่นสุดอ่ะไปหานะสัมผัส ที่โดดเด่นที่สุดอยู่ตรงไหน คือสัมผัสอะไรสัมผัสพยัญชนะสัมผัสสระหรือสัมผัสวรรณยุกต์นะครับอ่ะลองลองคิดดูซิสัมผัสอะไร อ่ะให้เวลาคิดห้าวิห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะถูกต้องครับมันคือสัมผัสสระนั่นเองนะสัมผัสสระเห็นไหมการใช้สระนะอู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 หมดเลยเนี่ยอันนี้คือลักษณะของสัมผัสนะสัมผัสสัมผัสสระนะต่อไปสิ่งที่เป็นสิ่งโดดเด่นแบบที่สองคืออะไรนะครับคือการใช้คำว่าฝูดฟู่นะฝูดฟู่เนี่ยถือเป็นคำ ที่ใช้อะไร ที่ใช้เลียนเสียงถูกไหมดังนั้นคำนี้คือสัทธพจน์นะเป็นสัทธพจน์นะถ้าจำได้ก็น่าจะตอบได้นะสำหรับเรื่องนี้นั่นเองนะอ่ะไม่ยากมากถูกไหมครับเราค่อนข้างแยกออกแล้วเนาะอ่ะทีนี้เราไปดูข้อหนึ่งบอกไปแล้วกับอ่าธารทองแดงคืออะไรข้อสองบอกไปแล้วกาพย์ห่อโคลงมีลักษณะเป็นอย่างไรข้อสามการเดินทางทางบกและทางน้ำในขบวนเสด็จเราเรียกว่าอะไรบ้างอ่ะมาดูกัน ส่วนแรกการเดินทางทางบกเราเรียกว่าการเสด็จพยุหยาตราทาง ทางไหนครับทางสถลมากนะทางสถลมาก อ่ะอันนี้คือทางบกแต่ถ้าเป็นทางน้ำเราจะเรียกว่าทางพยุห ยาตรา ทาง ชลมากนะชลมาก อ่ะอาจจะเป็นขบวนพยุหยาตราทางชลมากแบบนี้นะอันนี้คือลักษณะที่เกิดขึ้นของ ของการใช้ราชาศัพท์ในเรื่องนี้ด้วยถูกไหมครับอ่ะต่อไปเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าสัทธพจน์อยู่ที่ไหนสัทธพจน์อยู่ที่คำว่าฝูดฟู่ถูกไหมฝูดฟู่อันนี้คือเสียงของงูถูกไหมอ่ะมีเสียงของอะไรอีกคลอกแคลกนะฮะคลอกแคลกคือเสียงของลิงอ่ะอันนี้คือลักษณะของสัทธพจน์ที่เกิดขึ้นนะอ่ะทีนี้เราก็จะเห็นภาพรวมแล้วนะฮะว่าประเด็นท้าทายเนี่ยควรตอบด้วยอะไรตอบอย่างไรบ้างนะส่วนคอนเทนต์ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับดูผ่านๆแล้วก็จดจำในส่วนที่สำคัญไปนั่นเองพยายามสรุปเรื่องให้ได้นะอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยในเรื่องของการติวสอบนะให้กับภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยก็จะจบลงเท่านี้ดังนั้นเราจะเจอกันอีกทีในภาคเรียนหน้านะครับอ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วครูก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ